คือ อ่าขอให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีหรือว่าบุญญาบารมี
ครับผมสวัสดีครับ
ของเทวดาฟ้าดินจงไปนำไปซอยลูกซอยหลาน นำไปปกปักรักษาในครอบครัวของเพิ่นอาเฮ็ดหยังลงไปก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อบัดนี้ให้ไหลมาเทมาเด้ออ่าเฮาให้เจริญเจริญสาธุสาธ
สาธุสาธุสา
สาธุนะ
ุ
ธุสุขุสุขคนเด้
สาธุนะครับคุณยุพินแล้วก็
อ
ไม่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ
ก็บ่ได้ออกมาตั้งแต่มื้อบวงสรวงแล้วเนาะ
ทักทายอาจารย์ ครับ
ครับผม
มื้อบวงสรวงก็บ่ได้เบิ่งฮอด หมอร้องหมอลำนำเพิ่นซำดอก
ครับ
เมื่อย
แขกเพิ่นมาถ่าอยู่เฮียนหลาย
อืม
ตั้งแต่อยู่พี่กับเมียล่ะ
ครับ
ครับ
อ่าพอยังก็ภูมิใจอยู่ดอกภูมิใจหลายหลาย
อืม
ว่าญาติพี่น้องนั้นอยู่จักอยู่แห่งหนตำบลใดบ่เคยหูเคยเห็นก็เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงมาพ้อหน้าพ้อตากัน
ครับ
อ่าพอภูมิใจแฮง
ครับ
เออถือว่าเป็นยังบุญบารมีของปู่เพิ่นอยู่เนาะ
ว่าพักนะครับ
ครับ
เออเพิ่นได้มาผู้ใดก็อยู่ไกลอยู่ไกลก็บ่เคยได้มาก็มาเห็น
ครับ
อ่าอยากมาไหว้ปู่
ครับ
เออก็ถือว่าบุญบารมีปู่นี่สูงสุดอยู่
ครับ
เออถึงว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นมาเพิ่นก็ได้มากราบมาไหว้ก็ได้
ครับ
อ่าซอยทำบุญทำกุศลอยู่
อืม
อ่าที่นี่ก็เงินส่วนที่ได้
ครับ
ก็คือค่าสร้างเพิ่นเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นเนาะ
ครับ
อ่าที่นี่ก็ยังหลายอย่างอยู่
ครับ
อาศัยกับค่าผ้าตอกผ้าเต็นดำนั่นแล้วของเพิ่นมามุงสำรองไว้แต่ก่อนน่ะ
อืม
อืม
เออมันก็ได้ขาดตัวนี้ก็คือเออมันชำรุดของเพิ่น
ชำรุดไปแล้ว
ไปยื่นเขามาก็ต้องเป็นของเฮาเลย
ครับเออมันก็ต้อง
ซื้อซื้อไม่ให้เขา
เออเพิ่นก็คือเพิ่นสิเอาไม้
ครับ
เออก็ยังสิได้ใช้จ่ายหลายอย่าง
อืม
อันที่นี่ก็คือสิได้มาเฮ็ดนี่ล่ะอีกเนี่ย
ครับ
เออเพิ่นสิได้เออมาปูพื้นโยปูกระเบื้อง
อาจจะเท่ขึ้นบ่พอ
อ๋อ
พอสิได้เท่ขยายบ่จักหน่อย
เพิ่นก็สิได้ เออเทอยู่ครับ
เท่ขยายนับหนึ่งเนาะ
เพิ่นละเออเพิ่นละครับ
อยากแคบ
เออก็คือสิ ใส่เงินใส่ทองอีกหลายบาทหลายสตางค์อยู่เนาะ
ครับ
ไอ้สิค่าหินค่าทรายใส่สิค่ากระบอกกระเบื้องใส่ค่าสร้างเพิ่นอีก
ครับ
อ่าก็สิตกไปบ่แม่นน้อยแล้วล่ะนี่ เลยเครื่องแสนไปแล้ว ครับที่นี่ก็ใช้เงินต้นดอกหมอกดอกไม้พี่น้องได้บริจาคทำบุญมาก็ได้แยกแยะออกไปให้
ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นค่าน้ำค่าไฟนำเนาะที่พี่น้องให้มา เออบ่ต้องเป็นห่วงว่าพอสิเอาไปใส่ปกใส่ห่อบ่มันบ่มี อ่านอกจากพี่น้องที่ว่าเออนี่ร้อยหนึ่งให้พ่อไปซื้อหวานซื้อยาพ่อก็สิได้แยกแยะออกนั่นนะ
ครับ
เออ อันที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ได้มาเฮ็ดนี่ล่ะหลังขอกหลังคาให้ปูก็ส่วนที่เหลือก็สิได้ เทพื้นก็สิปูกระเบื้องเนาะมันหม่องเออให้เพิ่น
เทพื้น ปูกระเบื้องให้เพิ่นมันจะได้ถูทำความสะอาดง่าย
ครับที่นี่เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นบ่ต้องเป็นห่วงหรอกมันก็ยังอยู่อีกจังสิบงวดอยู่ดอก
ครับ
มันก็ได้เจ็ดงวดผ่านแล้ว
ครับผมได้เก็บเองก็เลยอยู่
เออ เออยังอยู่คันรวมงวดนี้นำก็สิเหลืออยู่ตั้งสิบสองงวดเนาะ
ครึ่งนึง ครับ
อันนี้นี่ถามว่าหลังจากบวงสรวงมาพอฝันบ่ ก็ฝันดีอยู่เด้ ฝันดีก็มีคนผู้เพิ่นเคยได้
อืม
ได้นำมาสองงวดนี่ครับเพิ่นบอกมื้อเช้าเพิ่นก็มาบอก เพิ่นมาฮอดแต่เช้าเพิ่นอยู่ทางพุ่นละทางอุทุมพร
พ่อ
เออเพิ่นฝันแม่นได้ยายนี่คันมาเอาเลขไปถ้าสิถือคือบ่ออกเพิ่นก็ฮู้
ครับ
เที่ยวนี้เพิ่นว่ามา มามีเพิ่นก็ออกมาศาลปู่เนี่ย
อืม
เขาจัดแถวกันเถิงแต่งสุดขาวก่อนล่ำกันเต็มอยู่
โอ้
อันที่นี่เขาบอกว่าพอเนี่ย ก็ใส่สุด มันมีคนยางนำสองคนผู้หญิงใส่สุด
ครับ
ในเอาเอาเด็กหน่อยสองสองคนนี่ไปโยนลงน้ำแน่ว่าสั่น แต่ยายนี่ฝันเขางวดใดก็ฝัน
อืม เป็นพันคิว
เป็นฝันแม่นนะครับ
พันแม่นอ๋อ
เอองวดนี้เพิ่นก็อ่านว่าว่าจังไดก็ออกเลขปูอีก
ครับ
เพิ่นว่ามีผู้เฒ่านุ่งขาวมาให้เอาเด็กหน่อยไปโยนลงน้ำน้ำเขาก็บ่ได้ไปอันอื่นเลยเนาะ
อืม ครับ
น้ำสามน้ำสี่
น้ำสามน้ำสี่อ๋อ
ครับ เขาก็ซื้อแล้วล่ะหนึ่งสามเขาฝัน
ครับ ก็เขาเลขปูเลยตัวนี้
วันนี้คือเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้มามาแล้วเพิ่นกลับไปฝัน
อืม
ฝันว่าพ่อนี่เหมารถบัสไปไปรับคนบ้านเพิ่น
ครับ
เอิ้นผู้ใดขึ้นก็บ่ขึ้น
อืม
ก็มีเพิ่นกับใหญ่เพิ่นได้ขึ้นก็ถือแต่เพิ่นกับใหญ่เพิ่น
โอ้แม่นเนาะ
เออ นั่นแหละ
โอ้
บ้านนี้งวดนี้เพิ่นก็ฝันเพิ่นมาเว้าให้ฟังแต่เช้าพุ่น
ครับ
เออแต่ว่าพ่อเองน่ะ
อืม
พ่อฝันว่า เขายิง
อืม
ยิงลูกชายผมบัก อยู่เฮียนบ่แม่นบักตัวอ้วนนั่นไหม
ครับ
บักอ้ายมันน่ะ
ตัวหน่อยตัวหน่อยเห็นบ่
บักนางมวย
อื
อ๋อบักนักมวย
ม
เออมันนี่แล่นขึ้นรถขั้น เสียเล่มาให้
ครับ
อืม
มันกำลังสิขึ้น
อืม
เขายิงตายคารถ
ได้ค่ารถ
เนาะ
ยังก็สี่จำแบบหาสี่บ่
หนึ่งห้าเฮ้ย
มีมีศูนย์หา
สี่หก
บ่ก็จะไปแปลไปถอ
บอบอทะเบียนนะนะ
สี่หก
อืม
เพื่อคนคนอื่นเขาสิถามอะนะ
สี่หกศูนย์ห้า
เพราะว่าผมว่าจังไดมันก็อยู่เนี่ยเราละเลขนั่น
อ๋อ
เอออยู่ตัวนี้แหละนะ
อืม
แต่ทะเบียนรถขนาดมันสี่หกศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
อืม
นี่นี่ก็พ่อเองก็คือฝัน ฝันในคืนหลังจากบวงสรวงไปนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ก็เมื่อคืนมาอีก มาฝัน ฝันว่า เขาได้ เทิงนกเทิงไก่เขาลกขนแล้วได้
อืม
แต่ว่าเขาคือเขาบ่ล้นนี่ล่ะ
ครับ
อืม
เออมันบ่มีห้อยไฟล้นไฟอย่างนั้นผมในในนิมิตคำฝันนั่นว่า โอ้ยไก่บ่ล้นนี่มัน มาเห็นหยังกินมันก็บ่แซ่บตัวไอ้มันล้นสิมันเหลืองๆแน่
อืม
เขาว่าว่าเอามาให้แล้วแล้วแต่สิเฮ็ดเอาตัวเขาอ่ะ
อืม
เออ ก็พอเองก็เคยว่าคันฝันแนวนี้มันก็จะได้อยู่แล้ววะ
ครับ
อืม
ตามตามที่ผ่านๆมา
ครับตามที่มันผ่านมา
ครับ
ครับ
พ่อก็ว่าคันฝันอย่างที่ก็ที่ผ่านมามันก็เลขมันก็เข่าอยู่เนาะ
ครับ
เออ
อืม
มาแน่งวดแน่ ก็หลังจากได้ขึ้นนั่นมาหลังจากบวงสรวงมาก็มาฝันเมื่อคืนนะที่ว่าเขาเอาไก่มาให้นะ
ครับ
เออ
อ๋อ
พ่อเองก็ว่าคือมันสิได้นั่นล่ะตามที่ผ่านมาคันฝันอย่างที่ก็ว่าได้
ครับ
บาดนี้ก็มีคนหลายๆคนเขาก็ฝันเกี่ยวอีก
อืม
เขาก็ฝันเกี่ยวว่า เขาจัดงานมีหยังอยู่หน้าเฮียนพร
ครับ
เออหน้าเฮียนผมเองนะนะ คนนั่นเต็มเหมือน พี่ย้ายออกไปแต่ในทางในพี่หาหมองยางกับผมมี
ครับ
เออว่าเลี้ยงคนนั่นนะครับ
ครับโอ
บ้าน้นี่ ลังคนไหนเขากินเนียมแล้วเขาก็ลังกันออกมาผีวัด
ครับมา
ออกมาวัด
มามาหาภูเขานี่
ครับ
อืม
นี่ผมก็ว่าโอ้ยยังไงก็เลขเขาอีกแล้วล่ะ
ครับ
บัดนี้มีบ้านอื่นเพิ่นฝันจังซี่อีกบ้านโทรมาถามผม เพิ่นว่ามันสิดีหรือบ่ดี
อืม
อ่ามันสิเป็นจังไดเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าพร เขามาหยังดอกไม่มีคำฝันเขาว่าเห็นไฟควันกลุ่มในหมองของพระอีพร
ครับ อืม
บัดนี้เขายืนแนมเข้าหนึ่ง อีพอยังไดมันเป็นฟองทั้งถังกะสีพอลอยขึ้นไปสูงแล้วก็ไปแตกออกอยู่
อืม
เนี่ยมันยังเหนือยังยังแตกกระจายไปทั่วเลย
ครับ
ดังแห้งฉ่ำเลยว่าจ้ะ
อืม
มันนี่คันคิดจังหนึ่งพอก็ว่ามันสิฝันดีพอคันคิดจังหนึ่งคือเฮากับมาอยู่ใน จุดน้ำโศกภูขาวเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นเม็ดแดงสูงๆผมเองผมก็คิดว่า มันสิแตกกระจายออกแสดงว่าเลขเนี่ยมันไปทุกหม่องทุกบอนนะ
ครับ
อืม
เออ
เพิ่นจะให้คนมีโชคทั่วประเทศ
เออผมก็คิดว่าสั้นเพราะว่ามันดังอย่างแห้งเขาอ่ะ
ครับ
มันบังกู
อืม
วันนี้เนี่ยเมืองโอ้ยมันสิเหลืออีหยังมันแตกกระจายเบิ่งเป็นชิ้นป่องไปทั่วเลยว่าจังเขาว่า
อืมครับ
ในยินเขาว่าว่าอย่างสั้นพอยังก็ ก็ภูมิใจอยู่พอคิดว่าเลขมันสิดังแห้งบ่มันกระจายไปทั่วมองใดก็บ่ขายแล้ว
ครับ
อืม
เออขายอยู่เดี๋ยวเขาหังให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
ให้หน่อย
ทีนี้ก็นี่แค่นั้นเองหลังจากบวงสรวงมา
ครับโอ้ก็ถือว่าฝันดีอยู่ได้เนาะ
อืม ครับก็ว่าฝันดีอยู่ผู้ผู้เขาเคยฝันเคยได้นั่นเขาก็บอกว่าเลขเข้าแล้วล่ะ
ครับ
อืม
เออเลขอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เออ
เออเพิ่นถามมาครับอาจารย์
ทำวางเนี่ย
ไอ้ลูกชายคนที่ว่าถูกยิงน่ะอายุจักปี
มันสิบหกปีนี่แต่ครับ
สิบหกปีนี่
สิบหก
อืม
ได้สิบหกปี
สิบหก
แต่จนโมบักมันฝันน่ะมันก็ว่าเออบอก อ้ายนี่เด้อ มันคือย่านเป็นอย่างนั้นอย่างสี่นะมันว่าบอกจะให้เพิ่นไป
อืม
หันไปหนีเด้อมันว่า
อืม
อืม
สั่นกะแรงนี่กะศูนย์หกหนึ่งดิ
นี่หมูแรงนะผม
โอ้ ยสิเป็นล่าเอาสิ โอ้ยเนาะปูปูเพิ่นบ่สนาทั้งเขมรทั้งลาวทั้ง
ก็ อ่า
กัมพูชาเพิ่นบ่สนา
หลายคนว่าฟันแบบนี้เลขสิแตก
อ่า
อืม
อืม
แม่น
เลข
ถ้า
ก็พอ
สิแตกแล้วล่ะครับ
ถ้าถ้าฟังจาก
พอเองมั่นใจดิ
ครับ
ล่าสุดที่ไอ้ยังก็แตกขึ้นถึงนี่เนาะ
ครับ ครับเนี่ย
ก็แสดงว่าไอ้ที่ซื้อได้หรือบ่ได้บ่ฮู้
เออว่าว่ามันมันมันแตกมันกระจายออกคือบั้งไฟผุเนี่ยเขาว่าเออผมเองผมก็ยินว่าคือ
เออ อืม
ก็มาถูกกันทั่วบ้าน
คนดังถิ่นดังจังหวัดมันมาหลายเนาะ
อืม
ครับ
เออมันก็จิแตกขยายไม่ทั่วนั่นล่ะครับ
ครับผม
ให้คนมีโชคมีลาภกันทั่วประเทศ
เพราะว่า อืม ครับ
ครับเลขมันแตกแน่นอน
อืม
แตกแห้งแม้แต่สามตัวผมเลยนะ
แต่ว่าเมื่อวานดาญาติพี่น้องเนาะ
เออ
เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนนั่นล่ะครับ
ครับผม
อ่าบ่ต้องว่า สิกังวลใจอีหยังบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายเด้อ
ครับ
เมื่ออยู่ในปูแล้วจังได๋ปูเพิ่นก็ให้
ครับ
นะแต่มัน นิมิตคำขวัญจังซี่พ่อก็ว่า มันบ่อยู่ดอก อืม
อืม
พอเราเล่าก็ว่าปากไว้อยู่ตลอดเราบอกว่ารับปากกับลูกเต้าเล่าหลานจังไดเราก็สิให้ตามเรารับปากไว้
ครับ
อืม พี่น้องทุกคนมันก็สิยังสิตั้ง รอหรือทางเบิ่งเนาะ
อืม
อาจสิว่าโอ้ยตัวใดเนาะอีพ่อ ก็คือมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วบ่
มือนี่สิบสี่ครับมืออื่นสิบ
ครับ สิบสี่ครับ
อ่าก็คือสิเป็นพุ่นละรอเบิ่งนิมิตคำขวัญเบิ่ง
ครับ
อ่าก็มื้อคืนวันที่สิบห้าหรือมื้อสิออกนี่ล่ะ
ครับ
อ่ามันสิสลับสับเปลี่ยนตัวใดปูก็คือสิไปนิมิตคำขวัญอยู่ดอก
ครับ
อืม
เนาะ
ครับ
เออก็พี่น้องทุกคนทุกหม่องทุกบอนก็รอถ้าเบิ่งนั่นล่ะเด้อ
รอรอนิมิตฝันครับ
อ่ากล้องสุดท้ายเนาะ อืม เพราะว่าบ่อยากให้ลูกเต้าเล่าหลานพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนี่บ่อยากให้เล่นย้ายไปหลาย
ครับ
เออคือทุนเฮามันน้อยก็ให้เล่นเอาแต่ลางกับบนแค่นั้นก็พอนั่นเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าก็คือหลังจากบวงสรวงแล้วก็คือสิมีแค่นั้นเด้อในนิมิตคำขวัญเด้อ
ครับ
ผม
อ่าบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องกังวลใจมีงานเฮ็ดเฮ็ดไปซะก่อน
อืม
อ่าผมเองผมคิดว่าจังไดพี่น้องก็ได้โฮกันอยู่
ครับ
ครับ
เออได้กินแท้
ครับ
เออแต่ว่ามันสิว่าพอคือยังว่าจังซั่น มันก็มีอยู่ในอกในใจนี่ล่ะ
เออผู้สึกคืมอกคืม
อืม
แต่ว่าเออโอ้ย
ใจอ่ะ
ครับ
เอ้าก็สิว่าจังซั่นมันคือว่าในนิมิตคำขวัญนี่โบแล้วบอกว่าให้ใจดีๆใจเย็นๆ
ครับ
อืม
อ่าบ่ต้องไปหยัง
อืม
ครับ
เออคันออกก็คือออกโลดเลขนั่นน่ะ
อื
สิไปก็ดื้อรือร้นนี่หยังมากมายเพิ่นว่าจังซั่นแหละ
ม
ครับ
ครับ
ในนิมิตคำขวัญแต่ว่าเพิ่นสิบอกว่าจังไดก็พอสิปลื้มใจบ่เว้าให้ฟังดอก
อ่า
รอเบิ่งเพิ่นสิเข้าไปหาก่อนมื้อสุดท้ายเนาะ
รอเบิ่ง
ครับ
อืม
อ่า
อื่นก่อนเนาะ
อาจารย์
เออ
อื่นก่อน
อาจารย์
อืม
บอกไว้คอย แรงนี่ไหมมักตัวใดบ่
ที่ก็บ่ฮู้เลย
เออลองลองมักเบิ่ง
โอ้
<laughs> สิให้ลองมักแรงๆอีกบ่
ผมบอกว่ามันบ่ฮู้ ต้องตัวนี้ถามผู้เพิ่นปฏิบัติอยู่นี่แหละ
โอ้
ใส่เนาะ
เพิ่นอาจสิฮู้อยู่กันว่าแรงๆนี่เนาะ
อืมอืม
เออ
เออแรงนี่สิกินข้าวกับหยังว่าซั่น
เอ
เออจะกิน
อ
เพราะว่าว่ามันได้อยู่
ก่อน
ใส่ใส่ผู้ใดผู้นี้บ่เสื้อลายๆนี่บ่
นั่นเออ อืม
เออแสดงนางยิ้มอยู่เซ็ต
เออ ไปไปกิน
ยังยิ้มแต่ว่ามีหูแล้ว
ไปกินข้าวทั้งเขมรทั้งกัมพูชากันนะกับหยังเพิ่นว่า
เออ เออเออเออ
อาจเพิ่นสิอันนี้อยู่ผู้เพิ่นมากวดมาปัดนั่นเนาะ
อื มครับผม
อันที่นี่ก็คือในนิมิตคำหวานของบอกก็คือสิมีซ้ำเว้าไปบอกไปแล้วเด้อ
ครับ
อ่าให้รอถ้าเบิ่งจังไดก็ได้ซื้อ
ครับ
เออได้เลขได้น้อยก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
คือมันว่าเลขเนี่ยมองใดก็เขาโทรมามันก็ซื้อได้อยู่ดอกแต่เขาให้บ่เต็ม
ครับผม
ครับ
เออก็เฮ็ดจังได อ่าพ่อเองก็บ่ฮู้เนาะ
ครับผม
เออก็อาศัยปู่เพิ่น
ครับ
อ่ามันสิสลับสับเปลี่ยนเท่าใดก็ปู่เพิ่นก็สิเข้าไปนิมิตให้
ครับ
เออให้เป็นแนวทาง เนาะ
ครับผม
อายุนี่เพิ่นก็บ่ได้เน้นเด้ทั้งเขมรทั้งลาวเด้อ
ครับ
ครับ
เออปู่เพิ่นให้เน้นทั้งรัฐบาลไทยเฮาอย่างเดียว
ครับผม
เออเพราะนั้นเพิ่นบ่สนัดเพิ่นว่า
ครับ
ตั้งแต่ เดือนละเที่ยสองเที่ยก็เหงาอยู่แล้วยังสิมาหาอันนั้นอันนี้อยู่แล้วว่าเนาะ
เน้น เน้นสลาก
อันนี้นี่
ครับ
กินแบ่งรัฐบาลนะพ่อเนาะ
ก็ขอให้เออพี่น้องทุกหม่องทุกวัน เอฟซี
ครับ
ของ
เอ่อบาวที่ครับ
เออเบาที่หรือคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
อาก็ได้รอถ้าเบิ่งมือสุดท้ายพุ่นล่ะ
เออ
ครับ
อืม
โทษครับอาจารย์ไอที่ฟันว่าลูกไส้ถึงยิ่งในเมื่อคืนเลยเนาะ
เออ
อ๋อครับผม
เมื่อคืน
เมื่อคืน
หกสิบหก
นะครับ
ตายมาตาย
อายุสิบหก
อายุสิบหก
ก็มันกำลังที่ปีนขึ้นรถนั่นล่ะ
ครับ อืม
เขาก็ยิงตาย
อืม
ครับ
อืม
นะแต่ผมเองผมก็ยัง คิดว่าท่านใดบอกว่าท่านถืออยู่เนี่ย
อืมครับผม
เออ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์เนาะ
อันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกหม่องทุกบอนเนาะให้
ครับผม
สาธุ
มีโชค
ส
เด้อ
มีใจกันทุกหม่องเด้อ
าธุ
สาธุเด้อที่
อ่าให้ร่ำให้รวยอ่าให้ได้หลายๆกว่าเก่าไปทำมาหากินก็ให้มีเงินแสนก็ให้มีหลายๆล้านอีกต่อไปเนาะ
สา ครับ
ให้เจริญเจริญสาธุสาธ
ครับผม สาธุสาธุสาธุครับผม
ุ